โอ้อันนี้นี่ยังเกือบมิดมิดรั้ว
อันนี้ยังหนักอยู่ครับ น้ำเริ่มลดแล้ว
อืม
แล้วก็ทางชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการการอุปกรณ์ทำความสะอาด
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยว MG กับมูลนิธิร่วมกตัญญูเขาร่วมกันร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ สำหรับเซตนี้ก็ให้พี่เอาไว้ก็ต้องขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนๆเฮ้ยออกเลยอะ
เนี่ยฮะสะอาดเลย ยังไม่น้ำยาเลยนะฮะ
เออถือว่าโอเค
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต
ก็เที่ยวไป Like a Local สัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่กันที่วารินชำราบกับคุณบีนะคะคุณบีแห่งเวลาวารินนี่
อา ครับ
ก็ครั้งที่แล้วอย่างที่บอกว่าเราได้ทำกิจกรรมไลฟ์
ครับ
นะเล่นดนตรีไลฟ์กันที่เวลาบาร์
ใช่ครับ
ในวันนั้นนี่เราได้เงินกันเท่าไหร่นะคะ
สองหมื่นสี่พัน เลยครับ
สองหมื่นสี่ สองหมื่นสามพันกว่าบาทแต่เราก็อ่ะคิดเป็นกลมๆให้เลยโปะเข้าไปเป็นสองหมื่นสี่
อา ครับ
แล้วก็ไปหาซื้อข้าวของกันเนี่ยแบบนี้เลยนี่เต็มกระบะเลย
ครบถ้วนครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้สำหรับชาวบ้าน
ใช่ไหมเพราะเรา ประสานกับใครนะคะ
ขอคำแนะนำอะครับ ไปจากเพจวารินชำราบบ้านเฮา
อ่า ค่ะ
อันนี้จะเป็นเพจของคนวารินเลย แล้วก็ข้อมูลข่าวสารเนี่ยอัปเดตตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็ ก็ ก็เลยไปขอคำปรึกษาเขาว่า เอ่อ เขาอยากได้ต้อง ต้องการอุปกรณ์อะไรบ้างเขาก็เลยบอกว่าช่วงเนี้ยน้ำเริ่มลดแล้ว
ค่ะ อืม
แล้วก็ทางชาวบ้านเนี่ยเขาต้องการการอุปกรณ์ทำความสะอาด
อืม
แล้วทางเพจวารินชำราบบ้านเฮาเนี่ยก็จัด Big Cleaning ให้ชาวบ้านด้วย
ค่ะคือนอกจากเอาของมาแล้วเอาแรงเอากายไปช่วยเขาด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็เลยเราก็เลยได้อุปกรณ์จากคำแนะนำของเพจนะครับ
อืม
ก็ซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็นำมาส่งมอบให้เขา
ค่ะ ค่ะก็จะเป็นอุปกรณ์ขัดล้างอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ที่สำคัญที่เราซื้อมาเยอะสุดคือน้ำยา
ใช่ครับ ใช่
น้ำยาล้างน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรเหล่านี้นะคะเนี่ยเนี่ยพวกน้ำยาเหล่านี้เพราะว่าพวกเนี้ยใช้แล้วหมด
ต้องใช้เยอะมากครับ
ใช้เยอะมากมันใช้แล้วหมดไปแต่ว่าพวกอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยสามารถเดี๋ยวพอพอชุมชนนี้หมู่บ้านนี้เรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยแล้วเขาสามารถปรับไปที่อื่นได้อีกด้วย
อืมครับ
นะคะชื่นใจเนาะหมายถึงว่าเราเห็นข้าวของเราเห็นน้ำจิตน้ำใจของเอ่อเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาในเพจของเรานะคะต้องขอบคุณเวลาวารินด้วยมหาวิทยาลัยอุบล
ชื่นใจ ครับ ครับ อาจารย์ อาจารย์จากม.อุบลหลาย ๆ ท่านนะครับนำ
ค่ะ
เอ่อ อุปกรณ์เครื่องดนตรีมา
เดี๋ยววันนี้เรานัดนัดกับเจ้าของเพจนัดกับเพจมา
ครับ ๆๆๆอ่าเพจวารินชำราบบ้านเฮาครับ
นะคะเพจ ค่ะ
ผมอยากเจอตัวจริงแกมากเลย <chuckles>
<laughs> นี่เหมือน
เพราะว่าติดตามเป็นแฟนเพจมานานมากแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็เวลามีข่าวอะไรของที่โรงแรมแบบไฟดับ หรือว่าอะไรเงี้ย แจ้งปุ๊บแก้ปัญหาได้ทันทีเลย
มา ทำไมเขารวดเร็วได้ขนาดนั้นนะคะ
เขาติดต่อประสานงานเร็วมากครับ กับ เอ่อกับราชการหน่วยงานในพื้นที่
อืม นี่ อีกหนึ่ง อีกหนึ่งผลงานที่ทำให้เกิดนี่ข้างหลังนี้นะคะ โดยนี่ฝีมือคนวาดนี่คือศิลปินของเรานะ คุณเป้นะคะ เป้แห่งวารินชำราบนี่ วาดภาพไอ จริงๆ คือวาดมาให้ไอแหละ
รูปนี้เป็นรูปที่ สาม ที่วาดเนาะ
รูปที่สามใช่
ใช่
รูปรูปที่หนึ่งอยู่ที่บ้านนี่ยังเก็บไว้อยู่นะคะ แล้วเนี่ยรูปที่สามคือ อันนี้เนี่ยเป็นรูปล่าสุดของไอด้วย
ใช่ค่ะ ในคอนเสิร์ต
ก็คือเล่นคอนเสิร์ตไอเอาเธอนะคะโอ้โห
ใช่
น่ารักกว่าตัวจริงอีกไอ้ยะ
จริงก็ก็เป็น เอฟ ซี พี่ไอตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ
ขอบคุณค่ะ เนี่ยนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งความร่วมไม้ร่วมมือของคนที่มีอะไรใช่ไหมคุณบี มีอะไรก็มาทำกัน ใครมีความสามารถนี่คุณเป้แล้วประเด็นไม่ได้วาดให้อย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ
วาดให้กำลังใจ
อ๋อ ใช่
ทหาร
คือวันนั้นน่ะข้าม ข้าม ใช้รถทหารน่ะค่ะข้ามมา
ค่ะ
แล้วก็นั่งสเกตอยู่ข้างหลัง
อืม
คือเราอาศัยเนาะ เราก็ไม่เคยขึ้นรถทหาร ก็นั่งมองทหารเขาก็นั่งแบบเหนื่อยมามั่งหลับมามั่งอะไร ก็สเกตเสร็จแล้ว พอตอนลงมาก็เลยถือสมุดสเกตอะไปให้แบบ เออ อันเนี้ยพี่วาด เสร็จแล้ว ด้วยความที่พ้นแมสอะพี่ไอ แววตาของเขาอะ เขาแบบ แต่ว่าคือ
เฮ้ยวาดตอนไหน
คือคนที่เห็นรูปวาดอะ เป้ว่ามันมันอีก
ค่ะ
ทัช หนึ่งกับการเห็นรูปถ่าย
ใช
เขาก็แบบ
่
เราเห็นตาเขาตอนนั้นแล้วเรา เฮ้ย ไม่ได้อะ มันหยุดแค่นี้ไม่ได้แล้ว
อา
ก็เลยแบบนั่ง อา ก็คุยกับคุณบี งั้นเดี๋ยวเว้ทำพรอเจกต์รถทหารข้ามได้พอดี เดี๋ยวเว้ก็จะมานั่งเนี่ย วันเนี้ยขึ้นมากี่คัน ก็คือจะถ่ายกลุ่มนั้นน่ะวาด
อื
Portrait ทีละคน แล้วก็ให้
ม คือวาด portrait เลย
เป็น Portrait เจาะคนใช่ค่ะ
วาดแบบนี้เลยอะ ใช่ แล้วแต่ละคนเนี่ยเขาแบบแววตาเขาแบบ
ตอนที่เขาได้อะ
เออเขาภูมิใจเขาดีใจอะ
ใช่ ๆ
คุณก็เช่นกันค่ะ มีความสามารถอะไรหรือว่ามีพลังกำลังแบบไหน เอามาช่วยกันได้
ใช่
มาช่วยคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือได้นะคะ
ร่วมเดินทางโดย รถยนต์ MG
นี่เรามาถึงที่ MG เอ็ม ทู Motorsport นะคะ ที่วารินชำราบแห่งนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะนำข้าวของที่เราขนกันมาเต็มกระบะกันเห็นไหมคะเนี่ยสอง สองกระบะเลยเนี่ยค่ะของ MG ด้วยของ pptv HD สามสิบหก ด้วยนะคะ นี่กับโครงการนี้เลย MG Together for Better Thailand นะคะ ส่งต่อความห่วงใยจากใจสู่คนไทยทุกคนนะคะ นี่ของเต็มรถเลยเต็มรถเลย อันนี้ของ MG ขออนุญาตดูนิว่า MG เขาเตรียมอะไรมาให้กับพี่น้องชาวอุบลบ้าง อ่า ก็มีอาหารแห้งนะคะ มีมาม่า มีถุงขยะ มีอะไรอย่างนี้นะ อันนี้คือของ MG เดี๋ยวเรารอเวลา เราจะมอบของเหล่านี้ส่งต่อมอบให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ โดยพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทาง MG นะ นี่เราจะมอบอันนี้ นี่เดี๋ยวเรามาเจอท่านนี้เลยค่ะ เป็นเจ้าของโปรเจกต์นะคะ พี่ตุ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการบริษัท MG Sale นะคะ
MG Sales ครับผม
พี่ตุ้มโครงการของพี่ชื่อเต็มๆอีกทีค่ะย้ำ
ครับ Together for Better Thailand กิจกรรมต่างๆ เกี่ยวเรื่องของ ซี เอส อาร์ ที่เราเราทำช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
สังคมในในสภาวะที่เรียกว่าคนอื่นกำลังเดือดร้อนอยู่นะครับ
อืม
ตอนนั้นเราก็คิดว่าเออเราคงต้องทำอะไรขึ้นมาก็แล้วก็นำของเนี่ยมาบริจาคร่วมกับทางมูลนิธิร่วมกตัญญูการท่วมครั้งนี้เยอะ
อืม ค่ะ
เรื่องน้ำท่วมก็ยังเป็นปัญหาของคนในจังหวัดอุบลราชธานีอยู่นะครับทุกปีจริงๆเราก็ดูความจำเป็นในแต่ละพื้นที่ในแต่ละโอกาสนะครับถ้า
ค่ะ
ในช่วงต่อไปเราก็ดูว่าถ้ายังมีความเดือดร้อนอยู่เนี่ยตรงไหนที่เราคิดว่าเออเราพอจะช่วยได้เนี่ยเราก็คงจะเรียกว่าระดมสภากำลังของเรานะครับไปช่วยเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเที่ยวไป Like a Local ก็คงเดี๋ยวจะไปกับ MG เนี่ยแหละค่ะ เราไปกันไปช่วยกัน
ครับผมก็อยากจะ ให้ไปร่วมด้วยกัน
นี่ความช่วยเหลือไม่ใช่แค่ในถุงนี้นะคะ เพราะว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละสถานการณ์ก็แตกต่างกัน
ครับ
ดังนั้น
ใช่ครับ
ลักษณะของสิ่งของที่มันอยู่ในถุงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป
ถูกต้องครับ
อาจจะเป็นในเรื่องของเอ่อการทำความสะอาด
ครับ
ข้าวของเครื่องใช้ หรือว่าในเรื่องของจิตใจนะคะที่เรานำส่งต่อมาช่วยกัน
ครับผม ถูกต้องเลยครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการและจะนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าประชาชนต้องการเนี่ยไปหาเขา
นี่มูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ก็เนี่ยแหละเดี๋ยว MG กับมูลนิธิร่วมกตัญญูเขาร่วมกันร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวพวกเราเนี่ยทีมสื่อมวลชนเราจะไปช่วยกันแพ็คของ อ่ะอันนี้น่าจะเป็นสถานที่ ส่วนกลางนะคะ ที่มูลนิธิร่วมกตัญญูอ่ะเขามาแพ็คของกันที่นี่ แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางที่จะกระจายของไปดูกันว่าเขามีของอะไรกันบ้างไป ไปดูวิธีการแพ็คของเขาดีกว่ามานี่มา อ่ามานี่มานี่ พี่มาจากไหนคะ
จากกำลังพลของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง นะครับ
ค่ะอ๋อนี่อ่านี่เราก็รับรับถุงอ่ะพี่รับถุงอ่ะน้องรับถุงอันหนึ่งด้วยค่ะนี่เรารับถุงกันไปแบบนี้นะคะ
ครับผม
พี่มาอยู่กี่วันแล้วคะ
วันนี้วันแรกครับ วันนี้ผมเพิ่งมาวันแรกครับ
อ๋อมาวันแรกอ่าของอันนี้เป็นอะไรคะกระเป๋า
อ๋อเสื้อจ้ะเสื้อกันหนาวค่ะ
อ๋อเสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาวครับผม
มีเสื้อกันหนาวมีข้าว
แป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวอย่างนี้ครับ
อ๋อให้ถืออย่างนี้อ่า แบบนี้มีข้าวมีปลากระป๋อง โห หนักไม่ใช่ย่อยเลยนะคนที่เป็นจิตอาสานี่ต้องมีกำลังมาด้วยนะ อันนี้มีปลาร้าด้วยมีน้ำปลาร้าด้วย อ่านี่ มีน้ำปลาขวดใหญ่มีเสื้อ โอ้โห น้ำหนักใช้ย่อยเลยอ่ะ คือใครมีอะไรแล้วก็อยากให้อะไรก็จะให้กันมาเนี่ยนะคะอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นแพ็คใหญ่ๆเลย เราเจอน้องน้องรักนี่คือสื่อมวลชนที่มากับเราด้วยมากับ
ใช่ค่ะ
เอ็มจี นะคะ
ค่ะ มีโอกาสได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดอุบลครั้งนี้ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากค่ะ ที่จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยสังคมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราอะไรที่แบบ เราต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนสุดคือเรื่องอะไรคะ
เรื่องการเยียวยาเรื่องการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่โดยมากแล้วที่สำคัญมากสุดเป็นเรื่องปัจจัย เรื่องเงินเพราะชาวบ้านตอนเนี้ย หลายๆครัวเรือนที่เขาเป็นคนหาเช้ากินค่ำและเป็นเอ่อค่าแรงรายวันแต่น้ำท่วมมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถทำงานได้เลยแล้วก็ไม่มีเงินขึ้นมาจุนเจือไม่มีเงินไม่แต่รายจ่ายออกรายจ่ายออกค่าเช่าบ้านที่ก็ไม่สามารถอยู่บ้านได้เข้าไปอยู่ในศูนย์ที่อพยพหรือว่าอยู่ในศูนย์ที่ตามใจต่างๆก็แออัดก็ไม่สามารถอยู่ได้ก็ต้องมาเช่าบ้านต้องเสียตังค์อีกไหนจะค่าตะปูค่าสังกะสีค่าไม้ค่าอะไรสารพัดเขาต้องใช้เงินทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยต้องรีบเข้ามานะครับเข้ามาพูดคุยหรือว่าเอ่อเป็นเขาเรียกว่าคำมั่นสัญญาให้กับชาวบ้านเลยครับว่าเขาจะได้ได้รับการเยียวยาเท่าไหร่ก็ตามตามความเป็นจริงนะฮะเข้าไปในบ้านแล้วก็ดูเลยว่าถ่ายรูปอะไรแล้วก็อันนี้ควรจะได้เท่าไหร่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ใครจะช่วยเขาได้ยังไงบ้าง
อ่าแล้วพื้นที่เกษตรเนี่ยก็คือก็ก็แยกกันไปแยกออกไปนะครับบ้านก็ไม่เกี่ยวกับการปลูกหรือว่าการเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าทุกอย่างมันเสียหายหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ ค่ะ อืม ก็เรียกว่าเราต้องเยียวยานะคะต้องเข้ามาอย่างด่วนด้วยต้องด่วนด้วย
ด่วนเลยครับต้องด่วนเลยครับด่วนเลยครับเห็นว่าเจ้าหน้าที่มีการเอ่อเขาเรียกว่าอนุมัติทุบโต๊ะไปแล้วชาวบ้านจะได้ลืมตาอ้าปากแล้วก็จะได้เขาไม่ต้องเป็นทุกข์ตอนนั้นตอนนี้เขาเป็นทุกข์กันมาก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้ไอ้ว่าน่าจะเป็นระดับการเยียวยาและข้าวของที่ควรจะมาบริจาคคืออะไรคะ
ช่วงเยียวยาใช่ไหมคะ ตอนนี้เลือกน้ำบางจุดเริ่มลดแล้ว ชาวบ้านเริ่มจะกลับเข้าไปอยู่ในบ้านของตัวเองแล้วเนี่ย ต้องทำความสะอาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนวัดต่างๆเนี่ย สิ่งของที่ต้องการคือน้ำยาทำความสะอาด ไม้กวาดแข็งๆ หรือสิ่งที่จะทำความสะอาดบ้านให้กลับมาน่าอยู่เหมือนเดิมอะค่ะ
อืมก็บริจาคมาได้
ใช่ค่ะ
คือไม่ใช่แค่อาหารอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
ข้าวของเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับการ big cleaning ต่างๆนะคะก็ส่งมาได้พูดถึงร่วมกตัญญูค่ะเราไปช่วยกันมาทั่วประเทศเลยโดยเฉพาะสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าคนอยากจะติดต่อติดต่อได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนะคะ ได้ค่ะ สามารถที่จะร่วมบริจาคเงินผ่านทางมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะ ติดต่อได้ที่สำนักงานใหญ่หรือว่าทางพระรามสี่นะคะ หรือจะเป็นทางด้านที่วัดหัวลำโพงนะคะ ก็จะมีศูนย์ที่ รับบริจาคนะคะในเรื่องของทำบุญโลงศพก็ดีหรือว่าเงินรับบริจาคสามารถที่จะไปติดต่อที่ตรงนั้นได้เลยนะคะหรือว่าจะโทรเข้าที่ส่วนกลางคือของมูลนิธิร่วมกตัญญูได้ตามเพจเลยนะคะ
ค่ะ
ร่วมเดินทางโดย โรงแรมเวฬาวาริน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เกิ้ลนะคะหัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลอ่าคำน้ำแซ่บ
ปลัดเทศบาลค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าก็เนี่ยค่ะ เราจัดการซื้อของมาให้เรียบร้อย คงจะต้องฝากทางทางสำนัก
ค่ะทางเทศบาลทางเทศบาล
ทางทางเทศบาลเอาไว้ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นของที่ทุกคนมีความจำเป็นและเอาไปใช้ได้เป็นส่วนกลางเห็นบอกว่าจะมีวัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
Big Cleaning เหรอคะ
ใช่ค่ะ หลังจากนี้นะคะ หลังจากน้ำลดแล้ว เราก็จะมี Deep Cleaning Day ไปตามหมู่ต่างๆ ตามที่ลดตามระดับเนาะอย่าง
อืม
ค่ะ
อย่าง อย่างหมู่แปด อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถเข้าทำการ
ค่ะ
Deep Cleaning Day ได้
ค่ะ
แต่ว่าส่วนที่ยังท่วมอยู่ก็ยัง ก็จะเป็น
อ่ารอ step ต่อไป
อ่าต่อไปใช่ค่ะ
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์ไหมคะพี่
ประมาณนั้น เป็นค่ะ เป็นประโยชน์มากที่สุดขอบพระคุณแทน
อืมค่ะ
เทศบาล ชาวเทศบาลตำบลคำน้ำแซบด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ได้เล็งเห็นเนาะว่าเราทางเราเดือดร้อนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ก็เดือดร้อนจริงๆ
ค่ะ ก็
ประมาณนั้น
ก็ต้องนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเอ่อคุณผู้ชมทุกท่านที่ที่อยู่ในไลฟ์ของเรา
นะคะถ้าสมมุติจะค่ะ
ในวันนั้น
สมทบหรือว่าอยากช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
อ่า ชาวเทศบาลตำบลคำน้ำแซบที่โดนถูกน้ำท่วมเนาะแล้วก็เป็น
ค่ะ
อ่า ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ
ตอนนี้ก็หลังจากที่ไลฟ์ไปเมื่อวานนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
คนที่เคยเข้าพักที่โรงแรมก็ติดต่อมาหลังไมค์เหมือนกันว่าเออต้องการจะบริจาคเพิ่ม
อ๋อค่ะ ค่ะ
อืม
ทำไมคอนเสิร์ตสั้นจังอยาก
สั้นจัดโอ้โห
<laughs> อยากบริจาคเพิ่มก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมทางโรงแรมเวลาวารินเนี่ยจะประสานงานกับทางเทศบาลอีกที
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ครับผม
ก็เชิญที่เทศบาลตำบลคำน้ำแซบได้เลยค่ะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวมอบของเลยแม่ถ่ายของไปที่รถคันนี้เลยไหมคะ
มาค่ะ มาค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เราเอ่อเราไลฟ์กันเนาะ
ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็เอาไว้กับที่เทศบาลละฝากเขาละ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งนี่เราเอามาลงพื้นที่จริงเลยนะคะสำหรับ
ใช่ครับในอำเภอวารินเนี่ยก็จะมีหลายๆพื้นที่ที่น้ำค่อนข้างลดลดลงไปแล้วแล้วก็บางพื้นที่ที่ยังน้ำสูงอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านท่าข้องเหล็กครับอยู่ที่ตำบลคำน้ำแซบ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
มาพอดีมาเห็นชาวบ้านเขากำลังทำความสะอาดพอดี
ค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถามบ้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวพ่อกำลังทำอยู่เลยเอาอันนี้ไปให้เขาดีกว่า
ครับครับครับ เราเราแบ่งบางส่วนนะฮะมามอบให้ที่ชาวบ้านโดยตรงเลยครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่
<laughs>
สวัสดีค่ะ โอ้กำลัง จัดการ ใหญ่เลยอ่ะ
นี่ตอนที่น้ำท่วมนี่ถึงตรงไหนอะเนี่ยโอ้เส้นนี้เลย
ค่ะ
นี่ครับพี่ไอตอนน้ำท่วมนี่ถึงนี่เลยฮะ
ทำ mark ไว้อยู่
โอ้
ทำ mark ไว้นะครับ
เอ่อย้ายกันออกไปไหนไหมคะ
ไม่ได้ออกก็ขึ้นชั้น
อ๋ออยู่กันข้างบน
อ๋อ
ค่ะชั้นสองค่ะไม่
อืมแล้วฟืนไฟเป็นยังไงคะพี่
แต่นี้ก็ตัดไฟไม่มีไม่ไม่มีไฟแต่เขาทำให้ข้างบนใช้เนี่ยไฟโซลาร์เซลล์
อืม
อ๋อ
อ๋อมีโซลาร์เซลล์ด้วย
ก็คืออยู่ตรงนี้เดือนหนึ่ง
ค่ะเพราะว่ามีพ่อแม่ติดเตียงคนแก่เก้าสิบหกปีเก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ดติดเตียงทั้งแก่
อืม
ทั้งสองคน
มากค่ะเป็นช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อ๋อคุณพ่อคุณแม่อยู่
ใช่ใช่ค่ะอยู่ข้างบน
อ่ะแล้วนี่พี่กำลังทำทำอะไรกันคะ
เนี่ย กำลังทำความสะอาดบ้านเริ่มวันนี้แหละค่ะเพราะว่าเมื่อ
ค่ะ อืม
อืม
วานก็ยังมีน้ำเข้ามาอยู่
อ๋อค่ะอันนี้ก็คือเอาของที่มัน
ค่ะที่มันจมน้ำ
ขออนุญาตนะคะพี่ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยค่ะ
อืม
โอ้โหแล้วความเสียหายของพี่คือมีอะไรบ้างคะที่หลักๆของพี่เลย
เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกโน้ตบุ๊กพวกแอร์พวกคอมพิวเตอร์
หมดเลย
โทรใช่ค่ะโทรศัพท์
ที่อยู่ข้างล่าง ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งอย่างที่บอกค่ะว่าเราให้บ้านที่จำเป็นก่อนสมมติบ้านตรงนู้นเนี่ยน้ำยังไม่ลดอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยก็ยังคงยังไม่ได้ใช้แต่บ้านพี่เนี่ยค่ะ น้ำลดแล้วเราก็ต้องเริ่มทำความสะอาดแล้วนะคะเราก็จะมอบก่อนเลยนะคะสำหรับเซตนี้ก็ให้พี่เอาไว้ ใช้ก็ต้องขอบคุณน้ำจิตน้ำใจของเพื่อนๆในรายการของ
ครับ มาครับ
เวลาวารินคุณบีนะคะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่ที่ชมไลฟ์เมื่อวานนี้ เราไลฟ์กันเมื่อวานนี้เราได้เงินมาเราก็มามาซื้อส่วนส่วนอาหารการกินเดี๋ยวแบบทางทางมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้อยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็ไปจัดการของเขานะคะก็ย้ำอีกครั้งค่ะว่าใครที่มีกำลังอะไรไม่ว่าจะกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์กำลังทุกอย่างนะคะ ก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะอีกหลากหลายพื้นที่เลยที่ต้องการแล้วที่สำคัญถ้าถ้าคุณมาถ้าคุณได้มาพื้นที่มาเที่ยวหรือว่ามาเยี่ยมเยียนก็มาส่งกำลังใจกัน
อืม
นะมาช่วยกัน แปรงทองเหลืองมีไหม
ไอ้ที่เป็นไอ้ที่เป็นก้านยาวอ๋อโอเคโอเค
มีมีมีนี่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 อันนี้อันนี้อันนี้เอาไว้ขัดได้อันเนี้ย
ได้ฮะ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแกะให้เลยพี่ไอ
เป็นคุณพ่อบ้าน
ทำประจำฮะ ไม่ต้องโรงแรมหรอกครับอยู่บ้านคุณแจนก็ใช้ทำ
นี่ นายใหญ่นายใหญ่ ต้องอย่างนี้ใช่ป่ะ อ๋อนี่นี่น้ำแล้วก็ค่อยๆขัดอ๋อ
โอ้ดีฮะหัวหัวอย่างนี้ดีฮะหัวอย่างนี้ดีโอ้เนี่ยฮะสะอาดเลย
โอเคเลยใช่ไหม เฮ้ยออกเลยอ่ะ
ยังไม่น้ำยาเลยนะ <laughs>
เออถือว่าโอเค ให้กำลังใจนะดูแลพ่อแม่นะ ขอบคุณค่ะ กำลังใจกัน โอ้และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวการเดินทางของเรานะคะ ที่เราเที่ยวไป Like a Local เดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานีมาที่วารินชำราบ
ครับ
มาด้วยความเป็นห่วงความคิดถึง
ครับ
เนาะว่าปีนี้เราทราบว่าเยอะมาก
ใช่ครับ
ก็เป็นห่วงเป็นห่วงคุณบีเป็นห่วงเพื่อนๆเป็นห่วงคุณแจมเป็นห่วงอีกหลายคนที่ตอนที่เรามาแล้วเราได้เจอเราได้รับน้ำจิตน้ำใจกัน
อืมครับผม
เราได้รับความรู้สึกดีๆต่อกันเนาะ
ครับ
เนี่ยแล้ววันครั้งเนี้ยมันทำให้เราพอเราเดินทางมาก็ต้องขอบคุณ MG นะคะเพราะว่า MG เนี่ยพอดีเขามีโครงการที่พาเอาของมาพาสื่อมวลชนเอาของมาให้แล้วก็ชวนกันมาเราก็เลยอ่ะตอนแรกเลยอ่ะตั้งใจว่ามากับเขา
ครับ อืม
แล้วก็อ่ะเอาของมาให้อะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles> ครับ
แต่พอมาถึงแบบคือก่อนจะเดินทางมาคือไม่กี่วันเมื่อวานเองเนาะ
ครับ
เราคิดได้ว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้บ้างเราสามารถเล่นดนตรีได้เราไลฟ์ได้ก็เลยคุยกันกับคุณบี
ครับแล้วทางโรงแรมเวลาวารินก็ดีใจมากเลยครับที่พี่ไอคิดถึงเรา
อืม ค่ะ
อาจารย์เพเตอร์ก็
ประสานด่วนเลย
ประสานเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นเลยฮะแล้วก็รวบรวมอาจารย์ม.อุบลอีกหลายๆท่านมามาช่วยครับ
ค่ะ พอคิดได้ว่าเฮ้ยเราจะจัดนี้ปุ๊บทีมไอเนี่ยพี่นัทก็เอาอุปกรณ์ไลฟ์แบบเครื่องไลฟ์ออกไปเนี่ยนะคะ
อืม
คือมันเลยกลายเป็นไลฟ์ที่มันมันสนุกและมีคุณภาพมันสวยงามมากเนอะ
ใช่ครับใช่ภาพสวยงามมากครับ
ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่อย่างที่บอกว่าเราอะมีกำลังอะไรได้บ้างเรามีกำลังสติปัญญามีกำลังความรู้ความสามารถอะไรอาจารย์จากม.อุบล
ครับ
มหาวิทยาลัยอุบลนะคะ
ใช่ครับ
หลายๆท่านแล้วก็เพจ
ครับเพจวารินชำราบบ้านเฮา
วารินชำราบบ้านเฮา
รวมถึงเพจททท
ค่ะ
ของจังหวัดอุบลด้วยช่วยโฆษณาช่วยโปรโมท
อืมก็
ใช่ครับ
ขอบคุณทุกฝ่ายเลยทีเดียวนะคะและสำหรับไอนะคะก็ต้องขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตค่ะที่พาเราไปทุกที่ทั่วประเทศและที่สำคัญในครั้งนี้ก็คือรถยนต์ MG ค่ะโดยเฉพาะรถยนต์ MG Extender กระบะพันยักษ์ที่ให้ไอเนี่ยได้ขนข้าวของมาเต็มคันรถเลยและขนอุปกรณ์มาไลฟ์ด้วยนะคะ
จุได้เยอะมากครับ <chuckles>
เยอะมากประหยัดขับสบายมากจากกรุงเทพมาที่นี่เลยนะคะที่วารินชำราบเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะฝากติดตามชมค่ะเอ่อเที่ยวไป
ครับ
Like a Local นะคะ ทางทุกแพลตฟอร์มของเราเลย IE Channel ย้ำ IE Channel ค่ะส่วนครั้งหน้าเนาะเราจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามเราค่ะวันนี้ ขอฝากน้ำวันนี้ไว้ก่อน เขายังต้องการความช่วยเหลืออีกเยอะเลยนะคะ
สำหรับใครที่เบื่อชีวิตจำเจแล้วจากเต็นท์พื้นนะครับกลัวฝนเปียกมาเป็นสไตล์แบบแคมป์หลังคาเอาก็ได้ครับ
เที่ยวด้วย camper van ด้วยรถเล็กเนี่ยประมาณสี่คนกำลังดี
กำลังดี
ใช่ครับ
นอนข้างบนได้สองข้างล่างได้สอง
สอง เบาะตัวนี้หมุนกลับมาได้
อ่า
ครับ แล้วตัวนี้ก็ยังเลื่อนได้
อ๋อเบาะหมุนกลับมาได้อันนี้
ใช่ อุปกรณ์เสริมซึ่งเราก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยคือมีที่ชาร์จไฟเรียบร้อยแล้วครับด้านหลัง
ค่ะ